One two three เอาเร็วขยับแรงๆดิแรงแรง แรงแรงๆดิแรงแรงๆเอออย่างนั้นแหละเอออย่างนั้นแหละแรงแรง
อะไรอะ
อะไรวะ
หมดจริง
ใครเจาะข้างหลังมะเนี่ย
ๆไม่มีหมดจริงๆก็มันมีรูอ่ะ
ออกมาได้ไงวะ
จริงๆเนี่ยมันแปลกๆ
ที่โกง
มันเป็นเรื่องของฟิสิกส์
ไอ้เวรมึงพลิกกล่องขนาดนี้เนี่ย มึงพลิกกล่องอย่างนี้เนี่ย
พลิกอะไรล่ะก็เรามัดแล้ว
กรรมการอันนี้สีม่วงแพ้ดิพี่กอง
ไม่ได้พลิกเรามัดแล้วทุกคนตรวจสอบแล้ว แต่ว่าเวลาเต้นอ่ะ
เนี่ยเห็นไหม เราจะไปสอนลูกหลานได้ไงโกงกันขนาดนี้ฮะมันเป็นตัวอย่างเขาได้ไง
เวลาเต้นอ่ะเวลาเต้นมัน
ไม่กูไม่ให้ไปหาเขาเอง
แพ้ก็คือแพ้ครับเรายอมรับผลก็พอแล้วครับผม สีม่วงนำหนึ่งนำหนึ่งนำหนึ่ง ไอหมวกที่ทำขึ้นจากถ้วยโฟมเพื่อลำเลียงน้ำนะครับคน เปียก ใครอยากจะเปียกมาเลยสีม่วงสีเขียวมันเลย โดยการใช้เอียงศีรษะในการส่งน้ำนะครับ
ตอนนี้น้ำใส่ในถ้วยเลยเหรอ
ส่งต่อคนถัดไปเรื่อยๆจน
นี่อะไรวะ
ครับ ขวามือครับ
มึงอยู่สีเขียวไอ้ห่า
เพราะว่า เธอจับไว้พี่
เดี๋ยวสีม่วงมาก่อน
เดี๋ยวไม่ได้คุยเลย
เอาคนที่อยู่
ทุกคนพร้อมไป
ค่อยๆค่อยๆค่อย
สีม่วงไปแล้วอะไรยังไงเอาไง
นั่นแหละ ไม่ พ่อพี่เชษ อะไรอ่ะ
เอา
อะไรอ่ะ
สีม่วงกำลังไป
พอแล้วพอแล้ว
สีม่วงกำลังไป
เออ
สีเขียวอะไรมันเป็นยังไง ไป สีม่วงกำลังไป
ย่อก้มมาข้างหน้าก้มไปข้างหน้า
สีม่วงกำลังไป
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะข้างหน้า
มันเป็นยังไง
ย่ออีกพี่กุ้งย่อย่
เป็นยังไง
อย่อย่อ
พี่กุ้งย่อ
โอ้อย่างนั้นน้ำค้างเลย
เอ็นไปเลย
ไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องไปยุงหัวไม่ต้องไปยุงหัวอะไรขนาดนั้นมันเป็นยังไง
เอาเลย
เป็นยังไง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาล่ะทุกคน